ใครที่ติดตาม heropom ก็จะเห็นอยู่แล้วว่าเราอ่ะมีการส่งน้องไปญี่ปุ่นก็หลายคนก็จะถามอุ้ยขั้นตอนทำยังไงนะครับผมวันนี้ก็นี่เลยคนที่ช่วยทำขั้นตอนต่างๆก็คือคุณยูจินะครับสวัสดีครับผมวันนี้นะครับมาพบกับผมอาร์ตนะครับวันนี้นะครับเราอยู่กันที่บรรยากาศนอกสถานที่นะครับที่
ครับ
Bottom Red นะครับที่สุขุมวิทเผื่อใครอยากจะพาเด็กๆมาก็โซน outdoor ก็มาได้เหมือนกันนะครับสำหรับวันนี้นะครับเป็นเทปพิเศษมากๆซึ่งเราอยู่กับคุณยูจิครับผมเดี๋ยวให้คุณยูจิแนะนำตัวนิดนึงนะครับผม
สวัสดีครับผมชื่อยูจิโนเซนะครับผมเป็นคนญี่ปุ่นนะครับ
ครับผมคุณยูจิเป็นคนญี่ปุ่นนะครับอาจจะพูดไทยไม่ค่อยชัดนิดนึง <laughs> ซึ่งคุณยูจิเนี่ยทำงานร่วมกันกับ heropom มานานแล้วนะครับในส่วนของการให้คำแนะนำนะครับสำหรับลูกค้าที่อยู่ประเทศญี่ปุ่นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสำหรับใครที่อยู่ญี่ปุ่นแล้วอยากได้น้องปอมจากเมืองไทยคุณยูจิเนี่ยก็จะเป็นคนที่ช่วยประสานงานทั้งเรื่องการ import การกรอกเอกสารต่างๆครับเยอะแยะมากมายเลยเอกสารของญี่ปุ่นเนี่ยจะค่อนข้างเยอะมากเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องกังวลนะครับว่าจะกรอกไม่ถูกจะทำไม่ถูกต้องเพราะว่าของเราเนี่ยจะมีคุณยูจิเนี่ยเป็นคนที่คอย ให้คำแนะนำลูกค้าแล้วก็ช่วยเป็นคนที่ประสานงานให้นะครับผมเพราะฉะนั้นแล้วสบายใจได้สำหรับใครที่เป็นคนไทยที่อยู่ประเทศญี่ปุ่นหรือว่าชาวญี่ปุ่นเองนะครับอยากได้น้องปอมสวยๆจากฟาร์ม
ครับ
heropom ของเราซึ่งจริงๆแล้วเราก็ทำกันมานานแล้วเนาะคุณยูจิเนาะ
นานแล้วครับนานแล้วครับหลายปีห้าปีกว่า
หลายปีมาก มีลูกค้าก็เริ่มหลายท่านเหมือนกันแล้วก็ซื้อเยอะ
ครับ เยอะมากนะครับ <laughs> จะคนญี่ปุ่น
<laughs> ใช่ถือว่าเยอะมากคนญี่ปุ่นซื้อไปเยอะมาก
ครับ
ใครที่ติดตาม heropom ก็จะเห็นอยู่แล้วว่าเราอ่ะมีการส่งน้องไปญี่ปุ่นก็หลายคนก็จะถามอุ้ยขั้นตอนทำยังไงนะครับผมวันนี้ก็นี่เลยคนที่ช่วยทำขั้นตอนต่างๆก็คือคุณยูจินะครับโอเคในส่วนของคนญี่ปุ่นนะครับวันนี้ผมจะให้คุณยูจิเนี่ยช่วยอธิบายเป็นภาษาญี่ปุ่นสักนิดนึงในการที่อยากจะเอาน้องปอมไปประเทศญี่ปุ่นต้องมีเตรียมตัวยังไงบ้างติดต่อยังไงอะไรเงี้ยคร่าวๆนะครับผมซึ่งจริงๆคุณยูจิจะเป็นคน
ครับ
handle ดูแลทุกอย่างอยู่แล้วเนาะโอเคเดี๋ยวให้คุณยูจิช่วยแนะนำนิดนึงครับ
ครับครับ โอเคครับเออภาษาญี่ปุ่นโอเค
อ่าภาษาญี่ปุ่นครับผม
えっとはじめまして。あの私、あの、日本で、えーまあ、千葉県でですね、あの、トレジャー企画という会社をやっている能勢と申します。よろしくお願いいたします。あの、ちょうど heropom さんとはですね、ごねんぐらい前から、もうあの、まあ、輸出のお手、あ、輸出入のお手伝いをさせていただいていまして、えー、そうです。もう本当にあの、お客様、日本のお客様のあの、輸出入のお手伝いをさせていただいてて、えー、まあ、あの、輸出入にはまずあの、タイ側で、えっと、まあ、この、犬のですね、あの、まあ、マイクロチップを入れたりとかですね、あとはその、えー、狂犬病の、えー、注射をまあにかい打ってから、そこからまたあの、えー、そうですね、ひゃくはちじゅうにちを待って、えー、で、あ、そうです、ひゃくはちじゅうにち待ってから、あの、まあ、日本に輸入させるという手続きが必要なんですけれども、まあ、あの、そこのお手伝いを、あの、私の方と、あの、heropomさんの方でですね、あと、あ、私がお客、日本のお客様と heropomさんの間に立って、えー、まあ、あの、書類の作成ですとか、とかですね、えー、をお手伝いさせていただいているという状況となります。はい。
โอเคครับผมก็อ่ะฟังคร่าวๆเดี๋ยวอ่าอย่างที่คุณยูจิบอกไปนะครับสำหรับชาวญี่ปุ่นเองก็จะเข้าใจในในส่วนของ
โอเคไหมครับ
part ของคนญี่ปุ่นเนาะส่วนคนไทยเองเนี่ยก็คือติดต่อมา heropom เนาะเราก็จะมีการประสานงานให้นะครับผมแล้วก็เดี๋ยวคุณยูจิจะเป็นช่วยในด้านของเอกสารนะครับผมอีกทีนึงนะครับผมโอเคครับสำหรับเวอร์ชันภาษาญี่ปุ่นนะครับคุณยูจิก็ได้อธิบายไปแล้วเดี๋ยวเรามาฟังเป็นเวอร์ชันภาษาไทยบ้างเนาะว่าอ่าถ้าสมมุติอยากจะได้น้องปอมไปเนี่ยต้องอายุประมาณเท่าไหร่ครับคุณยูจิที่ที่ถึงจะไปได้จากไทยไปญี่ปุ่นเนาะ
อ่า ปีหนึ่งอ่ะใช่หนึ่งปีเออ
ใช่ปีหนึ่งเหมือนกันครับผมเพราะว่าต้องเตรียมเอกสารอะไรต่างๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ส่วนทางนู้นเนี่ยเขาพอไปถึงแล้วเขาเอ่อลูกค้าก็ไปรับที่นู่นได้เลยใช่ไหมครับ
ใช่กันใช่ก็ได้เลยครับอืม
อืม ลูกค้าสามารถเคลียร์เอกสารที่เราเตรียมไว้ได้เองใช่ไหม
อ่าก็ใช่กันอันนี้โทเรมอ่าส่วนเอกสาร
อ่าคุณยูจิเตรียมให้เรียบร้อยแล้ว
เออบริษัทเราก็จะโทเรมฮาเรียบร้อยได้ก็เชื่อได้เลยครับเออ
ใช่ทีนี้พอไปถึงคาโก้ลูกค้าเป็นคนไปไปเอาน้องออกมาเอง
อ่าใช่เอาหน่อไม้ได้เลยครับของญี่ปุ่นอืม
ได้เลย ใช่อ๋อก็จริงๆแล้วค่อนข้างง่ายซึ่งจริงๆคุณยูจิเนี่ยจะไม่ได้เป็นหน้าที่แบบว่าอุ้ยเป็นชิปปิ้งไปเคลียร์ให้แต่ว่าเขาจะเตรียมเอกสารเป็นชื่อของของลูกค้าเองที่อยู่ญี่ปุ่นเลยครับผมซึ่งมันจะง่ายมากแล้วก็เอกสารทุกอย่างก็ตรงไปตรงมาอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถติดต่อมาได้นะครับผมสำหรับใครที่อยากจะอยากจะให้ให้เอาน้องๆไปที่ญี่ปุ่นนะครับผม
ใช่ อืม อืม
โอเคสำหรับวันนี้นะครับก็จะเป็นบทสัมภาษณ์ประมาณนี้ซึ่งนานๆทีเราจะพาหนุ่มๆออกมานอกฟาร์มของเราเนาะเป็นครั้งแรกเหมือนกันนะครับยังไงก็วันนี้ก็ขอบคุณคุณยูจิด้วยนะครับผมที่สละเวลามาให้คำแนะนำนะครับผมอย่าลืมนะครับถ้าอยากจะได้น้องปอมไปประเทศญี่ปุ่นหรือใครที่อยากจะพาน้องไปญี่ปุ่นอะไรเงี้ยก็สามารถติดต่อ
อืม
heropom มาได้เหมือนกันเราก็ถึงไม่ใช่น้องหมาที่ฟาร์มของเราเราก็รับทำเอกสารให้ได้เช่นกันนะครับเพราะฉะนั้นถ้ามีอะไรก็สามารถติดต่อมาได้เช่นกันเนาะเอกสารมันอาจจะเยอะนิดนึงนะครับผมแต่ถ้าเป็นน้องจาก heropom เองอ่ะคุณจะไม่ไม่ได้เสียค่าใช้จ่ายอะไรมากมายนะครับผมแต่ถ้าไม่ใช่นี่ก็อาจจะต้องมีค่าดำเนินการเยอะสักนิดหน่อยเพราะญี่ปุ่นอย่างที่บอกไปเอกสารค่อนข้างเยอะนะครับผมโอเคครับผมสำหรับวันนี้ก็ต้องลากันไปแล้วนะครับขอบคุณคุณยูจิมากครับขอบคุณมากครับลากันไปแล้วสวัสดีคร
ครับ อืม อ่าขอบขอบขอบคุณมากนะครับครับขอบคุณมากนะครับ ครับสัวัสดีครับ
บ